ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยกับช่อง XSEEN นะครับผมก็วันนี้เนี่ย จะมา เล่น map ประกบใน Roblox กันนะ เล่น map ที่มีชื่อว่าอะไรผมการแข่งขันทางคณิตศาสตร์ทาวเวอร์นะครับผม ก็เป็นแบบเกี่ยวกับที่ว่า เนี่ย ใครตอบถูกเนี่ยก็จะสูงขึ้นใครตอบผิดเนี่ยก็ จะเท่าเดิมไปจนกว่าจะโดนระบานะครับผม15ได้12นี่ครับผมถูกด้วย เริ่มไปแล้วนะครับผม โอเคถูกหมดนะ8 4 4แล้วก็ต่อไป คืออะไร โอ้6 บวก 11 17โอ้มันสูงกว่าผู้หญิงคนนี้โอเค โอเคผู้หญิงคนนี้สูงกว่านะ ไม่มีใครตอบผิดนะครับผม2 บวก 6 8ผมน่าสูงเป็นระดับ2แล้วเนี่ย รองจากผู้หญิงคนนี้ ข้างๆผมอะ4 ลบ 3 1เพิ่มผมบอก4ครับ เพิ่มยากขึ้นเนี่ยว่ะ แค่ตอบหนึ่งวะเนี่ยกินเบคอนเนี่ย โอ้9 7 10ถูก โอ้คนนึงไม่ออกตายหาแซ่นะ3 8 13 14ชิบหาย ไม่ อย่านะอย่านะ กูผิด ไอชิบหาย เฮ้ย2คน โอ้กูตายหาได้เลย5 6 7 8รอดแต่กูตายแน่ว่ะ เรียบร้อยตายหาซะแล้วกู
ไอ้สัส
36ลบหาร3 3 3 2 6 2 9 3 4 2 2 5 3 8 3 3 8 24 3 9 27 3 3นี่ไง12เบคอนไม่ตอบคนที่ใส่แว่นน่ะ นี่ผมติดด้วยนี่อันดับ2นะครับอันดับ2นะ2คูณ7 2 2 2 2 3 77เนี่ยไม่ใช่ โอ้ย กูจะสอบกับ11แน่เลยว่ะ คำตอบคือ84
พระนครผมกับองค์ราชธิดาเป็นคู่แต่งงาน
10หาร10
กระจงงกระจงงเจ้าข้า
1
กระจงงกระจงงเจ้า
สวย
เซอร์ไพรส์ทุกคนไม่ขนมโจ๊กซอสหม่าล่าโจ๊กเติมหม่าล่าเข้ากันแซ่บเด็กๆครึ่งซองแซ่บตัวแม่หมดซองเลย
7คูณ5 7 7 7 2 4 7 3 21 7 4 8 7 5 35
เรื่องจริงกูเจอมาใหม่ๆเลยที่บ้านกูนะ ทำไม ใช้เหี้ยไปซักผ้า ใช้ยังไงอ่ะ เอ้าก็เมียกูบอกไอ้เลวนั่งทำไมล่ะไอ้เหี้ยไปซักผ้า มึงกระจำสัตว์
เรียบร้อย3คูณ8 8 8 2 6 8 3 24
เยอะ เออลิเกคณะไหนไม่มีแล้วมาชื่อเนี้ยไม่มี ไม่มี มึงลองหาเสียงดิ ยังไงวะ มึงลองหาเสียงดิคนก็จำได้ ให้กูชื่อเนี้ย เออ มึง
โอ้ให้เป็ดโอ้ให้เป็ด50โอ้กูถูกด้วย โอ้โห ขวาไม่ใช่กูตายหาแน่เลย กูเตรียมตัวตาย เดี๋ยวรอกูตายกูตายกูตาย ก็สำหรับคลิปนี้ก็ใครชอบอยู่กับไลค์แชร์ Subscribe กันด้วยกับสาวนี้ครับผม